มันได้ของเลยพวกดาบดำพวกดาบ demon ดาบปีศาจ เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมนะได้
เฮ้ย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  ยิงยิงยิงเออสวย
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ผมจะมาเล่นตัวละครเลน EXP นะครับผมมีชื่อว่าเบนนะตัวนี้ ปกติก็เล่นกายภาพกันใช่ไหมครับก็มีเล่นเวทได้ครับมันเป็นสายพวกแบบ Universal แบบ สายไฮบริดหน่อยนึงครับผมก็สามารถเล่นได้ทั้งกายภาพแล้วก็เวทครับผมเพราะมี skill เวทด้วย skill 2กับ ulti เป็นเวทนะครับผม skill 1เป็นกายภาพแล้วก็การตีธรรมดาเป็นการตีกายภาพนะครับผม ดังนั้นมันอยู่ครึ่งๆกลางๆครับผม แต่ว่า damage โคตรแรงนะครับผมต้องเป็น late game นะเป็นตัว late game เก่ง ช่วงกลางเกมถึง late game นะครับผมตอนนี้ผมเจอลิงนะครับลิงกำลัง meta เลยตอนนี้ นะครับผม เดี๋ยว ดูก่อน <laughs> ตัวนี้มันมี skin ใหม่นะถ้าจำไม่ผิดเขามีให้แลกนะครับผมลิงเป็นชุดสีชมพูนะครับเนี่ยไอ้ skin นี้แหละแต่มันจะเป็นแบบ macro สีเป็นสีชมพู นะครับ skill หนึ่งของเบนนะผมอธิบายก่อนดีกว่านะตอนนี้ผมกำลังโดน กดเลนอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้าถามว่าสู้ลิงได้ไหมก็คงจะยากอยู่นะครับผม ลิงเก่งนะ แต่ skill 2นี่เป็น AOE พ่น เบียร์นะดูดอมเบียร์แล้วก็พ่นออกไป มันก็ แรงอยู่นะผมสำหรับลิงที่มันแยกล่างนี่มันตุ้มเดียวก็เอาเรื่องอยู่ <coughs> แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ตัวลิงเนี่ยครับผมมันเก่งในช่วงนี้แหละครับช่วงนี้มันค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ของเบนนี่ที่เป็นสายเวทนะครับผมสายเวทนี่มันช้า <laughs> ช้ามากครับผมไอเทมก็แพงซะด้วยฮะไอเทมเวท มาแล้วเริ่มบวกกันแล้วปุ้มกันไว้ไม่ให้เข้ามา fight นี่ เอาเริ่มแล้วครับมา3ตัวแล้วครับผมลานสล็อตครับ โอ้ ลานสล็อตก็เข้าครับผมแบ็กซน่าก็จะปล่อย skill อีกแล้ว พยายามต่อได้ก่อน ulti มาแล้วครับผมขอหน่อยหนึ่งทีนั่นขัดจังหวะเรียบร้อยโหสวยครับผม ขัดจังหวะลานสล็อตมันกำลังโดดมาพอดี กลับมาแล้วนะครับผมดูเขาเปิดไฟกันตรงเต่าเลยเอี้ยพ่นใส่ทีเดียวลิงดับเห็นไหมบอกแล้วว่าแรงจริงโอ้โห ของเขามีเบเลลิกด้วยไงผมรำคาญเบเลลิกนะ แต่ว่าหลักๆแล้วมันจะมีผลกับพวกนักยิงมากที่สุด สายที่เป็นยิงปกตินะครับโอ้โหได้ไหมนี่ได้ไหมนี่โอ้ไม่ได้ โอ้ โอ้โอ้ เจ็บจริงๆ <laughs> จนได้เจอ skill ulti ของเบลิลิกนะฮะ โยยุ โอเคโอเคงั้นนี่ก็ยืนเลนไว้ก่อนแล้วกัน ลิงนี่เผลอไม่ได้ครับประมาณช่วงกลางเกมนี้มันเริ่มกินป้อมแล้วนะ เพราะมันเริ่มตีป้อมแรงก็เริ่มเอาป้อมแล้วตอนนี้มันกลับมาเพราะว่ามัน revamp ใหม่ใช่ไหมคนก็นิยมเล่นกันนะแบนกันเยอะนะฮะ แต่ก่อนนี่โห มันแก้ทางไม่ยาก ถ้ามีตัว skill AOE เยอะๆนะครับลิงก็อยู่ยาก วิธีแก้ลิงอะนะ หาเลยพวก mage พวกอะไรเงี้ยนาน่าอย่างเงี้ยโยนไปแต่ขอให้โยนแม่นๆเลยนะจังหวะดีๆนะ โยนไปปุ๊บสับเป็นหนูอะ เพียงเดียวแล้วก็ ulti ก็น่าจะจบละลิงอะ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บของเรามีแค่ skill 2ที่จะจัดการลิงได้แล้วก็ skill 1 skill 1มันจะชิ่งเนาะแต่มันแค่ชิ่งแค่1ครั้งหรือเปล่า ลิงมันถ้ามันแยกร่าง3ร่าง ulti ด้วยนี่ก็คือแบบ อาจจะเอายากอยู่นะ skill ของเราค่อนข้างเป็น AOE เยอะนะครับ เนี่ยพ่นไว้ก่อนครับเช็คเราต้องเช็คไว้ก่อนนะทุกคนนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าผม พูดอาจจะมีแบบมีไอบ้าง <laughs> ไหวครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะขัดหูเดี๋ยวจะผู้ชมจะไม่รู้ไงว่าเป็นเพราะอะไรยังไงอะไร โอเคนะครับ ตอนนี้เล่นกับลิง ผมไม่ค่อยเก่งนะสำหรับการเล่น EXP อ้าวใครมาหัวเราะตอนนี้ทำไม เอ๊ะ ผมชอบลืมอ่ะ ไม่รู้เป็นไรชอบลืมปิดกั้นอ่ะเวลาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะลืมปิดตลอดเลย อยู่ๆก็ปิดอยู่ๆก็เด้งมาอย่างเงี้ย เผลอลืมไง ตอนแรกไม่กะว่าจะอัด ไหนก็อัดแล้วแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่ามาเขาเล่นกันตรงเลนนี้เชียวนะนี่อันตีใส่เลยครับผม ไล่ไล่โอ้โหเรียบร้อยได้แล้วลิงลิงลิงเอาลิงไม่รู้แล้วตัวจริงไม่รู้แล้วตัวจริง จำไว้ครับผมตัวจริงจะหนีครับผมตัวปลอมมันจะอยู่นะฮะ แต่ถ้าใครแบบลิงแบบโหเซียนๆหน่อยคือมันจะเล่นแบบเล่นเป็นนะ นี่เห็นไหมหลบได้ดึงไปโอ้ยสวยสวย <laughs> ปักโก้แม่งได้กูไม่ได้ <laughs> ช่างมัน <coughs> โอเค ต่อไปผมต้องออกเป็นกระบองนะครับผมเห็นไหมของมันช้ามากเลยครับสำหรับ เล่นเบนนะต้องได้ฟาร์มดีๆเลยครับผมส่วนใหญ่เขาไปเล่นนะครับผมแนะนำให้ไปเล่นตำแหน่งฟาร์มดีกว่าตำแหน่งป่าดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะได้ฟาร์มเร็วๆนะฮะ ตัวนี้เบนป่าเวทนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเอามาแก้ทางนะครับ แก้ทางพวกลิงนะครับผมแต่ว่าต้องเก่งกว่าลิงเลยนะจังหวะ skill นี้ต้องเป๊ะนะ นี่ไม่อยู่ในวงครับโยน skill เข้าไป มาข้างหลังมาแล้วข้างหลังพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วนี่โดนล็อกอีกครับผมลาสล็อต ปูด อุ้ยมันพอดีเป๊ะเลยมันรู้ว่ะเฮ้ย คือไม่ยากหรอก mechanic ของเบนมันดูง่ายไง เพราะมันจะมีหลอดตรงหัวไงเขาก็รู้แล้วเขากดปุ๊บทีเดียวมันก็หลบได้เลย เนี่ยหลอดตรงเนี้ยมันหลอดเต็มเนี่ยไหมแต่มีนี่ ถ้ามี flicker เดี๋ยวเมื่อกี้ที่แตกเลยนะ สวยเอาอุ้ยอุ้ยหลบได้เฉยว่ะ เอาวะเอาไปดิเอาไปดิ ชิงหน่อยไม่ชิงให้ว่ะ เอาช่างมันเถอะวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่เป็นไร เคลียร์เลนดีกว่าอ่ะเคลียร์เลนไปลิงก็อยู่อย่างเงี้ย ทีมเรามันเดินดีไงแต่ผมเล่นกาก <laughs> โอเคครับผมมาดูเลนนี้กันดีกว่าถ้าตัวนี้เราอยู่เลนกลางครับดันขึ้นมาครับเพราะว่าเลนกลางเราแตกยับเลย เราต้องโอ้โหเบเลลิกปล่อย ulti แล้ว ulti ก็สวยครับผม ulti นะ ulti คืนไปเลยครับผม ขัดขัดครับผมขัดครับเฮ้ยแต่ว่าลิงอยู่เพื่อนเพื่อนอุ้ยจะแตกกันนะ แทงเอาไม่อยู่ครับลิงไม่ไหว มันได้ของเลยพวกดาบดำพวกดาบ demon ดาบปีศาจ เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมนะได้ได้เฮ้ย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 ยิงยิงยิง สวยมันต้องแบบนี้สิวะ มันไส้มานานแล้วมันลิงไม่ได้คิวเขาทีโดนล้าตลอดเลย โอเคครับผมปะ แต่ถ้าได้ของเต็มนะผมบอกเลยว่าเบนน่ากลัวเวลาได้ของเต็มนะมันยังมีอยู่เกมหนึ่งผมเล่นนะแบบกูชิออนโดดเข้ามาใช้ skill โดดเข้ามาใช่ไหม โดนผมพ่นใส่หน้าทีเดียวแตกเลย แตกแบบเลือดเต็มหลอดนะแตกอ่ะ ของมันก็ late game ด้วยแต่ละคนก็ late game ด้วยโอ้โห แหมมัวแต่คุยฮะเอาเลยวะ ลุยต่อครับผม ยิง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 ไปก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนใครจะมาซ้อนวะมันต้องมีคนมาซ้อนดิ นั่นนั่นใน map แบ็กซน่า ซน่าจะซ้อนว่ะ หนึ่งทีดิเพื่อน หลบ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  skill มันไว้ แบ็กซน่านี่ก็ meta นะช่วงนี้นี่ แบ็กซน่านะครับผม meta แล้วก็มี อะไรอะคารี่อะคารี่ที่ไม่ใช่ฮารี่นะคารี่นักยิงนะอีกโดดไปโดดมานะดู damage meta เหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวคารี่ผมจะเล่นตาหน้า เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเบนนี่ไม่ได้ meta หรอกผมอยากเล่นเฉยๆคิดไม่ออกเวลาเล่น EXP คิดไม่ออกเลย โอ้โอ้โอ้เกือบโดน นี่ ตัวใส่ใครวะเมื่อกี้ <laughs> อ๋อมันหลบอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเรารอจังหวะถ้าฟังโก้ดึงได้เมื่อกี้คือมันนะบอกไว้เลย เอ๊ะเอาครับผมเขาเริ่มตีหลอดแล้วตีหลอดแล้วครับผมนี่ ulti ไปโอ้ no เซ็งเลยแต่ว่าได้หลอดมานะครับผม เราลัดหลอดไล่นะฮะผมบอกไว้ก่อนนะ โอเค เราเตรียมปิดเกมครับผม เตรียมปิดเกมครับผม ปล่อย ulti ไปเลยนะ skill ulti ของเรามีผลต่อป้อม นี่ ฟันเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป แตกลิงยังไงโดนเป่าหัวทีเดียวแตกเลยครับผม ลงเจิมหัวอัคระครับผม อยากบอกแล้วอยากเป็นหนุมานใช่ไหม flicker เดี๋ยว skill 2 reload เดี๋ยวผมมาไง golem นี่รำคาญจริงๆ golem เนี่ย โอเค นี่ <laughs> ไม่แตกด้วย เอ้า นี่ไปเลย จบเกม สวยครับผม